ผ่านมาได้7 วัน1 อาทิตย์แล้ว ใจยังสดใส เหมือนวัน ขึ้นปีใหม่อยู่หรือเปล่านะ วันตอนที่ขึ้นปีใหม่นี่โอ้ยจิตใจเรา แจ่มใสร่าเริงนะ ตอนนี้ยัง แจ่มใสร่าเริงเหมือนเดิมไหม หรือว่าหงอยเหงาซะละ ยังรู้สึกว่าปีใหม่มัน ใหม่อยู่หรือเปล่านะหรือว่าเบื่อ กับปีใหม่แล้ว คนเหล่านี้เบื่อง่ายนะ ตอนที่ ปีใหม่ยังมาไม่ถึงก็รอว่าเมื่อไหร่จะมานะเตรียมต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่เอิกเกริก แต่พอมาถึงแล้วนะ ก็อาจจะรู้สึกเฉยๆแล้วนะ ปีใหม่นะ ก็ให้มัน ใหม่ทั้งปีเลยยิ่งดีนะ ได้อ่านข่าวหนึ่งนะ น่าสนใจแล้วก็แปลกดี แต่ที่จริงมันก็ อาจไม่แปลกก็ได้เพราะมันอยู่ใกล้ตัวมาก เดี๋ยวนี้ก็เห็นกันทั่วไป แต่อาจจะไม่ทันได้สังเกต คือเขามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่า คนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ที่มีสมาร์ทโฟนนะ สมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์มือถือที่มันเล่น Facebook มัน ใช้ระบบ 3G เนี่ย 4 ถึง 4 ใน 5 คนหรือว่า 80% เนี่ย พอตื่นขึ้นมาเนี่ย ไม่ถึง15 นาทีก็จะต้อง เปิดเช็คโทรศัพท์ว่ามี อีเมลเข้ามาไหมมีจดหมายเข้ามาหรือเปล่ามี Twitter ดู Facebook ตื่นขึ้นมาอย่างแรกที่ทำก็คือมาดูโทรศัพท์ นะ ไม่ใช่โทรศัพท์ถึงใครนะแต่มาดูข้อความ จากโทรศัพท์ แทนที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่า ล้างหน้าแปรงฟันเปล่านะ อย่างแรกก็คือเปิดโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์มาดู แล้วก็ทำอย่างนี้ทั้งวันนะ ก็คือเช็คแล้วเช็คอีกดูแล้วดูอีกนะ ดูข้อความดูจดหมาย นะ ก็ว่าเฉลี่ยนี่ก็คนหนึ่ง วันหนึ่งก็ดูข้อความประมาณ150 ครั้ง 150 ครั้งนึงมันก็แปลว่า เกือบทุก5 นาทีนะ 7-8 นาทีก็ดูที 7-8 นาทีก็ดูทีนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะยังไม่ถึงกับเกิดที่เมืองไทยนะเกิดขึ้นในต่างประเทศ แต่ว่าเมืองไทยโดยเฉพาะ ในกรุงเทพก็มีหลายคนเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ ไม่ถึง10 นาทีก็เปิดโทรศัพท์ ดูโทรศัพท์นะเปิดนี่มันเปิดทั้งวันอยู่แล้ว ดูว่ามีข้อความอะไรเข้ามาดูข้อความใน Facebook Twitter พวกเราชาวบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักหรอกนะ แต่ถามลูกนะถามหลานนี่เดี๋ยวนี้เขารู้จักหมดแล้วนะ Facebook Twitter Line นะ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย จะมีสมาธิ เรียนหนังสือหรือเปล่านะ เพราะว่าใจมันจดจ่อแต่ว่า จะมีใครส่งข้อความมาหรือจะมีใครเขียนข้อความมาให้อ่าน ถ้าเป็นคนทำงานก็ไม่มีสมาธิกับงานแล้ว ใจจดใจจ่อคอยเอาโทรศัพท์มาดูนั่นแหละ สมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนี่มันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ หรือถึงแม้มีโทรศัพท์มือถือแต่ว่า เป็นโทรศัพท์ที่มันยังเป็นรุ่นเก่านะ มันก็ไม่มีแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันเป็นสมาร์ทโฟนแล้วนะสมาร์ทโฟนนี่เป็นโทรศัพท์ราคาแพง เดี๋ยวนี้ราคาถูกนะ300 บาทก็ซื้อได้แล้วไม่น่าเชื่อเลยนะมีพระไปซื้อมา ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งโทรศัพท์300 บาทนะที่จริง299โทรศัพท์300 บาทนะ แล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้ เล่น Facebook ก็ได้เล่น LINE ก็ได้ดูทีวียังได้เลย ติดต่อทางอินเทอร์เน็ต แล้วอย่างนี้ลูกเราหลานเรานี่ก็คงนะหนีไม่พ้นอำนาจของ พวกสมาร์ทโฟนแบบนี้แหละ มันไม่ได้ราคาเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้แค่300 บาท ถูกกว่าโทรศัพท์ธรรมดา รุ่นเก่าๆที่เราเคยใช้กันมาสิ เดี๋ยวนี้นี่มันสิ่งยั่วยุเยอะนะสิ่งที่มาดึงคนให้ลุ่มหลงนะแต่ก่อนก็มีแต่ โทรทัศน์ ก่อนโทรทัศน์ก็มีวิทยุนะ เดี๋ยวนี้ วิทยุคนก็ไม่สนใจแล้วสนใจโทรทัศน์ก็ยังไม่สนใจเลยนะ เขาก็มาสนใจพวกโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแทน แล้วก็ติดกันทั้งไม่ใช่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะทั้งโลกเลยนะ บางทีพระก็ติดนะ แต่ยังดีนะที่ว่าสัญญาณที่นี่มันไม่ค่อยดีแล้วก็ เป็นพระนี่มันก็ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะแต่คนในเมืองเป็นอย่างนี้กันเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็ก และผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีสมาธิแล้ว ทำอะไรก็ ประเดี๋ยวเดียวก็ต้องคว้าโทรศัพท์มาดูมาอ่าน บางทีกินข้าวเนี่ย กินข้าวไปก็ หยิบโทรศัพท์มาดู ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วนะ ไอ้ประเภทว่าถ่ายรูปอาหารขึ้น Facebook นี่ธรรมดาไปแล้วเดี๋ยวนี้ เขาทำอะไรต้องหลายอย่าง แต่ก่อน เราเป็นนายโทรศัพท์นะแต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เป็นนายเราละนะอันนี้เราเป็นทาสนะ เป็นทาสของโทรศัพท์ แต่ก่อนเขาบอกว่าโทรศัพท์ทำให้เรามีอิสระนะ สามารถที่จะติดต่อพูดคุยคนทั้งโลกได้แต่ตอนนี้เรากลายเป็นทาสมันแล้ว นะคนในชนบทอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะแต่คนในเมืองก็เป็นกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะต่อไปมันก็เข้ามาในชนบทนะ เพราะอย่างว่านะ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแค่เครื่องละ300 บาทแค่นั้นแหละ นะต่อไป พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ต้องใช้แล้วนะ เพราะมันถูกไงแล้ว แต่บริการมันยังแพงอยู่ต่อไปก็จะถูกลง เสร็จแล้วก็จะติดนะ พอติดมาแล้วก็ต้องเสียเงินนะใช้มัน นอกจากเสียเวลาแล้วเสียเงินเยอะนะ มีบางราย นะ โดยเก็บค่าโทรศัพท์ไป หลายหมื่นหลายแสนนะเคยเป็นข่าวมาปีที่แล้วนะ ลูกเอาโทรศัพท์แม่ไปใช้นะเล่นไลน์เล่น <coughs> เล่นเกมปรากฏว่า โดนเรียกค่าโทรศัพท์เป็นแสนเลยนะ 2-3 แสน 5 แสนก็มี แค่เดือนเดียวนะเนี่ย อันนี้เป็นอบายมุขอย่างหนึ่งแล้วนะที่มันแพร่ระบาด ต่อไปเนี่ย ศีลแปดอย่างเดียวไม่พอแล้วนะ ศีลแปดเนี่ยเขามีข้อนะข้อ7ว่านัจจคีตะ ไม่ประดับประดาไม่ตกแต่ง ไม่ร้องรำทำเพลง ไม่ร้องรำทำเพลงไม่เที่ยวไม่ดูหนังไม่ฟังละครไม่ดูละคร ไม่ดูการละเล่นเดี๋ยวนี้ไม่พอแล้วนะมันต้องมีศีล9แล้วข้อที่9คือว่า ต้องปิดโทรศัพท์นะไม่เปิดโทรศัพท์ดูข้อความ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีนะประเภทว่ามาถือศีลแปดนะ มาถือศีลแปดแต่ว่า ใจไม่มีสมาธินะก็เปิดดูโทรศัพท์นั่นแหละนะ อาจจะไม่ถึงกับทุก10 นาทีนะแต่ว่าก็ทุกครึ่งชั่วโมงนะเปิดดู ศีลแปดนี่ก็มีไว้เพื่อทำให้ใจเราอิสระโปร่งเบานะ ไม่เสพติดนะ ไม่ว่าจะเป็นสุรายาเมาหรือว่าอบายมุขที่มัน ประณีตกว่านั้น หรือหยาบน้อยกว่านั้นเช่นการละเล่น ละคร หนังเพลงนะ หรือว่าการประดับประดาแต่เดี๋ยวนี้อบายมุขที่มันละเอียดกว่านั้นก็มีนะ ไอ้โทรศัพท์มือถือหรือเกมออนไลน์พวกนี้ก็ใช่ งั้นต่อไปเนี่ยศีลแปดไม่พอแล้วนะ ต้องมีศีล9นะอุโบสถศีลนี่ต้องพัฒนาเป็นมี9ข้อ ใครมาวัดนี่ต้องถือศีลข้อที่9ด้วยนะ ก็คือว่าไม่เปิดโทรศัพท์นะ อันนี้ก็เรียกว่าทรมานจิตใจคนรุ่นใหม่ยิ่งกว่าการไม่ร้องรำทำเพลงซะอีกนะ ไม่กินข้าวเย็นไม่เป็นไรไม่กินอาหารในบริการยังพอไหว แต่ไม่เปิดโทรศัพท์ไม่ดูโทรศัพท์นี่ไม่ได้เลย วัยรุ่นหรือเด็กหลายคนนี่จะตายเอานะถ้า ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านหรือว่าไม่ต้องเปิดโทรศัพท์เนี่ย งั้นศีลสมัยใหม่นี่มันต้องพัฒนาแล้วนะศีล8ไม่พอแล้วต้องมีศีล9นะ มันถึงจะเหมาะ กับคนสมัยนี้แล้วก็จะช่วยขัดเกลาคนสมัยนี้ให้จิตใจ โปร่งเบาขึ้นบ้าง แล้วก็เตรียมรับ ผ่านมาได้ อีก12วันนะก็จะมีงานใหญ่ประจำปี ของวัดที่เป็นสาขาของหลวงพ่อคำเขียนนะก็คือธรรมยาตราจัดมา15ปีแล้วนะตั้งแต่ปี43นะหลวงพ่อท่านได้ริเริ่มเอาไว้ แล้วก็จัดทุกปีครั้งที่จะจัดในปีนี้ 1-8 ธันวาก็เป็นครั้งที่16หลวงพ่อคำเขียนท่านริเริ่มธรรมยาตราก็เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้คนบนหลังเขานะได้ตื่นตัวเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จริงปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้ก็เป็นเรื่องที่รับรู้กันนะโดยทั่วไป เพราะสังเกตได้จาก ดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวน น้ำที่เหลือน้อยลง ดินที่มันขาดโอชะ นะขาดปุ๋ยการเป็นดินที่แห้งหรือว่าตายหลวงพ่อเขียนท่านบอกว่าเนี่ย แม่น้ำล้มป่วยแผ่นดินร้องไห้นะ ภูเขาก็กำลังจะตายก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนเป็นปากเสียงให้กับธรรมชาติ ให้ผู้คนได้ไม่เพียงแค่ตื่นตัวนะแต่ว่าขวนขวายร่วมมือที่จะทำอะไร เพื่อให้มันดีขึ้นหรือว่าแย่น้อยลงนะ ปัญหาคนเห็น อันนี้ไม่ยาก แต่ที่ทำกันน้อยคือ การลุกขึ้นมา เพื่อช่วยทำให้มันดีขึ้น ส่วนใหญ่ก็เรียกร้องรัฐบาลนะเรียกร้อง จังหวัดให้ทำโน่นทำนี่ เดี๋ยวนี้เวลาถนนพังสะพาน ทรุดชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้ ร่วมมือกันทำละเว้นแต่ว่าจะ มี เงินเข้ามา หรือว่าทางอบต. เข้ามารับผิดชอบ การไม่ขวนขวายทำอะไรด้วยตัวเองนะเรียกร้องให้คนอื่นมาทำให้เนี่ยนะมันก็ทำให้สถานการณ์ก็เลวร้าย ธรรมยาตราเนี่ยก็ มีหน้าที่อันนึงก็คือ ไม่ใช่แค่กระตุ้นเตือนให้เห็นปัญหาแต่ว่าให้ช่วยกันนะร่วมมือลงมือทำกัน ก็ถือว่าการทำโครงการนี้ก็เป็นความรับผิดชอบอันหนึ่งนะของ พระแม่ชีแล้วก็ นักปฏิบัติธรรมที่อยู่วัด หน้าที่ของเราไม่เพียงแต่รักษาป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าสุกโตป่าภูหลงมหาวัน แต่ความรับผิดชอบของเราควรจะแผ่กว้างขวางออกไปจนถึงธรรมชาติบนหลังเขานี้ด้วยนะ ปีนี้ก็จะเริ่มต้นเดินกันนะที่วัดภูเขาทองนะวันที่1จุดสตาร์ทจุดสตาร์ทนี่เปลี่ยนทุกปีนะ แต่ว่า ก็จะซ้ำๆกันหลายปีปีที่แล้วก็เริ่มต้นกัน ที่วัดภูเขาทอง คราวนั้นจัดเพื่อบูชาคุณ ตอบแทนครูนะ บูชาครูตอบแทนคุณก็คือบูชาครูคือหลวงพ่อนั่นแหละแล้วก็ตอบแทนคุณธรรมชาติ ปีนี้เราก็จะเน้นเรื่องพลิกฟื้นไทยให้ชุ่มเย็นนะเพราะว่าตอนนี้มัน น้ำก็น้อยลงนะฝนก็น้อยลง ไม่ใช่แค่น้ำในดินหรือน้ำจากฟ้าที่มันน้อยลงนะน้ำในใจคนก็น้อยลงด้วยนะน้ำใจ นะ อากาศเย็นเพราะน้ำนะ ชีวิตสงบเย็นก็เพราะว่าน้ำใจนะ นี่เราจะเริ่มต้นเดินนะที่วัดภูเขาทองแล้วก็เดินนะไปค้างแรมตามจุดต่างๆส่วนใหญ่เป็นวัดไปนอนวัดนะนอนกลางดินกินกลางทราย เพราะว่า ศาลาวัดคงไม่พอทุกปีก็มีคนเดินประมาณ200นะเคยมี บางปีสูงหนึ่ง500-600 คนแต่ว่ามากไปละก็เลยพยายามจำกัดจำนวนคนด้วยการให้คนเนี่ย ที่เดินเนี่ยแบกสัมภาระไปเองยกเว้นคนที่อายุ50ปีขึ้นไป อนุญาตให้แบกสัมภาระ เอาขึ้นรถได้นะ แล้วก็งดข้าวเย็นนะ ขนาดมีกติกาเงื่อนไขแบบนี้คนก็ยังมากันเยอะนะโดยเฉพาะช่วงวันหยุด5 6 7นะปีนี้5 6 7เนี่ยวันหยุดยาว3วันก็เชื่อว่าคนก็จะมาเดินกันนะ อาจจะ3เพิ่มเป็น300หรือ400คนเป็นอย่างนี้ทุกปีนะปีแรกๆเนี่ยคนมาเดินแค่30คนนะ40คนเพราะไม่รู้ว่าธรรมยาตราคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรตอนหลังก็เพราะมันมีประโยชน์นะนอกจากเป็นการ ทำประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยนะได้มาเดินกลางแดดนะได้เรียนวิธีการฝึกใจทำยังไง กายร้อนแต่ใจไม่ร้อนทำยังไงเหนื่อยแต่กายนะแต่ว่าใจเบิกบานร้อนแต่กายใจสงบเย็นนะ ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนกายร้อนใจก็ต้องร้อนด้วยไม่ใช่ว่ากายเหนื่อยใจก็ทุกข์ด้วย มันแยกกันได้นะกายเหนื่อยแต่ใจเบิกบานนะกายร้อนนะแต่ใจสงบเย็น ทำได้ยังไงนะต้องมาลองดูนะก็ใช้สตินั่นแหละใช้สมาธิ นะสติสมาธินี่มันช่วยทำให้ใจเนี่ยเป็นอิสระจากกายหรือจากสิ่งแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งทำยังไงใจสงบแม้ว่ารอบตัวมันจะวุ่นวายนะอันนี้ก็เป็นคำถามนะที่สำคัญนะสำหรับพวกเราซึ่งจะต้องกลับไปใช้ชีวิตในเมืองทำยังไงเวลาเจ็บเวลาป่วยแต่ใจไม่ทุกข์ป่วยกายใจไม่ป่วย อันนี้เป็นคำถามที่เราต้องเจอนะไม่ช้าก็เร็วแล้วก็ต้องตอบให้ได้นะจะหาคำตอบได้อย่างไรก็ธรรมยาตรานั่นแหละนะมันพอจะให้คำตอบได้ไม่ใช่คำตอบด้วยการพูดการเทศการฟังนะแต่เกิดจากการปฏิบัติ นะหลายคนที่มาเดินธรรมยาตราก็พบว่า สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจนะมันไม่ได้อยู่ที่อาหารไม่ได้อยู่ที่ที่พักนะที่พักแย่อาหารไม่ดีแต่ว่าใจสุขก็ได้นะงั้นใครที่ต้องการที่จะเจริญสติในเงื่อนไขที่นะเข้มข้นนะท้าทายนะธรรมยาตรานี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะหลายคนที่มาเดินธรรมยาตราก็ได้ประโยชน์แบบนี้แหละนะได้ประโยชน์นอกจากได้เจอเพื่อน นะแล้วก็ได้เห็น unseen นะตามเส้นทางที่เดินผ่านนะปีนี้ก็มี unseen อยู่หลายจุดนะ รวมทั้งช่วง5 6 7ด้วย นอกจาก unseen ที่มันเกิดที่มันอยู่นอกตัวเรานะ unseen ที่อยู่ในใจเราเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันสำคัญยิ่งกว่า unseen ข้างนอกนะ unseen คือสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่ตระหนักแต่ว่ามันมีอยู่แล้วมันมีคุณค่ามากคือศักยภาพความสามารถที่จะเป็นสุขได้แม้แดดจะร้อนแม้กายจะเหนื่อยนะแม้ทางจะไกล unseen ที่ว่านี่คือความสุขที่มันอยู่แล้วในใจเราแต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นไอ้ที่บอกว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์นะเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรเลยนะแต่เป็นเพราะว่ามองไม่เห็นความสุขที่มีอยู่ในใจเราต่างหากไม่ใช่ว่าไม่มีสุขสุขมันมีแต่มองไม่เห็นนะอันนี้ก็คือ unseen นะที่มีคุณค่ามากและจะพบได้อย่างไรนะธรรมยาตรานี่เป็นคำตอบได้ก็เชิญนะใครจะมานะจะมาร่วมเดินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหรือมาร่วมเดินวันสองวันหรือว่า5 6 7 4 5 6ก็ได้ เริ่มต้นที่วัดภูเขาทองแล้วก็ เตรียม3นะมีฝรั่งคนหนึ่งชาวอเมริกันชื่อว่าหมอบรัดเล่ คนที่สำคัญมากเพราะว่า เป็นคนที่ทำหนังสือพิมพ์ฉบับแรกในประเทศไทยเอาเครื่องพิมพ์มาแล้วก็เลยมีการหล่อตัวพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็เลยมีการพิมพ์หนังสือเครื่องพิมพ์เครื่องแรกก็มาจากหมอบัลเล่แล้วก็หมอบัลเล่นี่ก็ยังเอาวิธีการรักษาสมัยใหม่เช่นการ ปลูกฝีนะป้องกันไข้ทรพิษนะ คราวนี้หมอบัลเล่เนี่ยยัง มี จะเรียกว่างานอย่างหนึ่งนะแกไม่ได้เป็นหมอธรรมดาเป็นหมอสอนศาสนา หมอสอนศาสนาคือมิชชันนารีนะเผยแพร่ศาสนาแกเป็นคนคริสต์เนี่ยเป็นคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นิกายนี้เนี่ยนะ เขาไม่มีนักบวชนะ แล้วก็ค่อนข้างเคร่ง แล้วก็ ไม่สนับสนุนการกราบไหว้รูปเคารพนะ ในยุโรปเนี่ยโปรเตสแตนต์ไปถึงไหนนี่ก็จะรื้อทำลายรูปเคารพเช่นรูปพระเยซูรูปพระแม่มาเรีย นะรื้อหมดนะ ทำลายเลยเพราะถือว่าเป็นการ ขัดต่อ บัญญัติของพระเจ้าทีนี้เมื่อหมอบัลเล่มาเมืองไทยนะ ก็มาเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะก็พยายามที่จะให้คนเนี่ยนะเลิกนับถือพุทธศาสนาวันหนึ่งก็ ไปเทศนานะตรงแถวเสาชิงช้านะประมาณนั้นนะเสาชิงช้าก็มีร้านขายสังฆภัณฑ์ร้านสังฆภัณฑ์ก็มี การขายพระพุทธรูป มีการตั้งพระพุทธรูปหมอบัตเล่ก็ไปยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็ พูด ว่าการ กราบไหว้พุทธรูปนี่มันไม่ดียังไงบ้างนะก็ว่าค่อนข้างแรงนะเจ้าของร้านก็นั่งฟังเฉยๆนะคุณลุงคนหนึ่งนะแกก็นั่งฟังก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะให้หมอบัตเล่ว่าไปว่าไปจนกระทั่งหมอบัตเล่เนี่ย เหนื่อยนะเพราะว่าแดดร้อนเหนื่อยเนี่ยเจ้าของร้านก็เลยชวนหมอบัตเล่เข้ามานั่งพักในบ้านในร้าน แล้วก็หาน้ำให้กินด้วย นี่ขนาดคนที่มาต่อว่านะพุทธศาสนานะ แล้วก็พูดจาจะเรียกว่าจ้วงจาบพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่ว่าลุงคนนี้แกเฉยมากเลย ไม่โกรธเลย นะกลับมีเมตตา ชวนมาพักในร้านหาน้ำให้ดื่ม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นนะ อันนี้เป็นท่าทีนะที่น่าสนใจมากนะแสดงถึงความเป็นชาวพุทธนะก็คือว่า มีความอดกลั้นใจกว้างไม่โกรธนะใครมาว่านะใครมาว่าศาสนาเราใครมาว่าศาสดาของเราก็ไม่โกรธนะก็ตรงกับที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะอันนี้ก็พูดไปแล้วเมื่อวาน พระเจ้าเคยสอนว่าใครมาติฉินนินทาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็อย่าไปโกรธอาฆาตเพราะการทำเช่นนั้นจะไม่เป็นผลดี ต่อคนที่มีความรู้สึกแบบนั้นนะอันนี้พวกเราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะ ก็ต้องพยายามที่จะ ทำใจให้เข้มแข็งมั่นคงใจกว้างนะเหมือนอย่าง คุณลุงคนนั้นแหละนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความหวั่นไหวง่ายนะเวลามีคน วิจารณ์ พุทธศาสนา และบางทีก็ไม่ได้วิจารณ์พุทธศาสนาเพียงแค่นะ พูดถึงพระสงฆ์ในทางไม่ดีก็โกรธแล้ว ทั้งที่เขาจะพูดด้วยความ เจตนาดีประสงค์ดีก็ได้นะสมัยก่อนนี่คนไทยเรานะนับถือพุทธ แต่ว่าก็ไม่ได้รังเกียจศาสนาอื่นแม้รังศาสนาอื่นเนี่ยเขาจะมาว่าศาสนาพุทธยังไง นะก็มีเมตตากรุณา ใจกว้างขนาดที่ว่าสมัย รัชกาลที่3เนี่ย รัชกาลที่4ยังเป็นพระอยู่นะชื่อว่าวชิรญาณภิกขุพวกเราคงทราบดีแล้วรัชกาลที่4เนี่ยเคยเป็นพระมา26พรรษา27พรรษา ตอนที่เป็นวชิรญาณภิกขุนี่ก็เป็นเจ้าวาดวัดบวร ก็ยังเชิญให้สังฆราชปัลเลกัวเนี่ย มา สอนศาสนาในวัดบวรเลยนะ เชิญสังฆราชนะปาเลกัวซึ่งเป็นคาทอลิกนะให้มา สอนศาสนา ในวัดบวรเลยหาห้องประชุมให้เลยนะ คือท่านใจกว้างมากแล้วก็มั่นใจว่าพุทธศาสนาเนี่ย นะ คงทนต่อคำวิจารณ์ ของดีเนี่ยนะก็ไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิจารณ์นะของดีของแท้นะก็ให้สังฆราชนี่มาพูดเลยนะว่าศาสนาคริสต์ดียังไงบ้างดีกว่าศาสนาพุทธยังไงบ้าง สังฆราชปาเลกัวเทศเท่าไหร่เทศเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนศาสนาเท่าไหร่หมอบัตเล่ก็ สังเกตว่าเหมือนกันเลยว่า พยายามแผ่ศาสนาเท่าไหร่เนี่ย คนไทยก็ไม่เปลี่ยนศาสนานะเพราะว่าเขาเข้าถึงศาสนาอยู่แล้ว นะก็เห็น ว่าศาสนาพุทธดียังไงอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็เพราะว่าเราเชื่อว่าศาสนาของเราดีจริงนะก็เลยใครจะวิจารณ์ยังไงก็เฉย จะมาสอนศาสนาอื่นก็ได้นะอันนี้วชิรภิกขุท่านเป็นเจ้านะ แต่ว่าท่านใจกว้าง แต่ท่านก็ฉลาดนะบอกว่าสังฆราชปเรกัวจะมาสอน ศาสนาคริสต์ ในวัดบวรก็ได้แต่ว่า ต้องแลกกันนะ ก็คือต้องสอนภาษาอังกฤษให้ท่าน นะ วชิรภิกขุนั้นท่านเป็นพระที่เก่งบาลีแต่ภาษาอังกฤษท่านไม่มีความรู้เลยก็ให้สังฆราชปเรกัวเนี่ยสอนภาษาอังกฤษนะสอนเพื่ออะไรนะสอนเพื่อได้เข้าใจฝรั่งนะท่านฉลาดนะ แลกเปลี่ยนกันนะให้วัดเป็นสถานที่ที่จะมาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ แต่ว่า ก็เรียนรู้ศาสนาเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะจากสังฆราชไปด้วยท่านก็เลยมีความรู้ นะเป็นกษัตริย์องค์แรกที่มีความรู้ภาษาอังกฤษเขียนโต้ตอบ เคยเขียนจดหมายไปถึง ประธานาธิบดีลินคอล์นด้วยนะ รุ่นเดียวกันนะ รัชกาลที่4เนี่ยรุ่นเดียวกับลินคอล์นเคยเขียนจดหมายนะไป มอบช้างเผือกให้ กับอเมริกาแล้วก็เขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษ โอ้ฝรั่งตื่นเต้นมากนะว่ากษัตริย์ไทยนี่เขียนภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ได้เขียนถูกหมดนะ เขียนผิดก็มีนะเช่นคำว่ากำลังไปเนี่ย ภาษาอังกฤษต้องว่า going ใช่ไหมท่านเขียนว่า power to go <laughs> power แปลว่ากำลังไงนะ แต่ว่าก็คงเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าฝรั่งก็ทึ่ง อันนี้เนี่ยอันนี้ก็ ชี้เห็นว่าความเป็นชาวพุทธเนี่ยนะ มันคือความมีเมตตากรุณาความใจกว้างแม้กระทั่งคนที่เขาติฉินนินทาเราหรือแม้กระทั่งใส่ร้ายก็ไม่โกรธ นะสมัยที่พระเจ้าเนี่ยอยู่เมืองสาวัตถีเนี่ย ก็เคยมีชาวสาวัตถีลือกันทั้งเมืองว่าพระองค์เนี่ย ไปนอนกับผู้หญิงแล้วก็ฆ่าเขาทิ้งซะ ปิดปากลือกันเป็นเรื่องเป็นราวนะ พระอานนท์ก็บอกว่าหนีเถอะนะอย่าอยู่เลย นะเมืองสาวัตถี นะ อุตส่าห์แสดงธรรมสอนเป็นปีๆหลายปีแล้วนี่แทนที่จะมีความหนักแน่นมั่นคง เชื่อข่าวลือง่ายพระองค์ก็ไม่หนีนะแล้วก็ไม่โกรธด้วย นะ พระองค์บอกว่าเนี่ย เสียงนินทาเนี่ยมันหนีไปที่ไหนนะ มันก็ต้องเจออยู่วันยังค่ำ ก็อยู่ไปเถอะนะแล้วเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏสุดท้ายความจริงก็ปรากฏว่า ผู้หญิงถูกฆ่าเนี่ยนะ ถูกพวกอะไร พวกเดรัจฉีเนี่ย ฆ่าเพื่อใส่ร้ายพระพุทธเจ้า วางแผนให้นางเนี่ยไปใกล้ชิดทำทีเหมือนว่าใกล้ชิดพระพุทธเจ้า เข้าเชตวันตอนค่ำตอนเย็น ตอนเช้าก็ออกมานะสร้างจัดฉากเอาไว้งั้นเสร็จแล้วฆ่า พระองค์ก็ไม่โกรธนะไม่โกรธไม่รังเกียจเลยนะ แล้วก็มั่นใจว่า นะความดี นะย่อมแสดงตัวในที่สุดนะอันนี้เราชาวพุทธเนี่ยก็ต้องพยายามเจริญรอยตามท่านนะ ต้องรู้จักนะมีความมั่นคงไม่หวั่นไหวในเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าวิจารณ์ตัวเราหรือวิจารณ์สิ่งที่เรานับถือ ที่จริงเมื่อเรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนับถือเป็นของสูงเนี่ยก็ต้องนับถือให้เป็นนะก็คือว่าอาศัยท่านเนี่ย อาศัยพระรัตนตรัยเนี่ยดึงเราให้สูงขึ้น นับถือถ้านับถือไม่ถูกนะเป็นการฉุดให้ท่านต่ำลง นะนับถือนี่มีสองแบบนะคือดึงให้เราสูงขึ้น หรือว่าฉุดให้พระรัตนตรัยต่ำลง คนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยตอนนี้ฉุดพระรัตนตรัยให้ต่ำลง ก็คือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว ใครมาแตะต้องใครมาวิจารณ์ไม่ได้ ก็เลยอยากจะให้พุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นนะพุทธศาสนาก็เลยเป็นศาสนาที่ใครแตะต้องไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้ นะพอวิจารณ์แล้วก็ จริงๆเขาไม่ได้วิจารณ์พุทธศาสนาเขาก็เพียงแค่พูดถึงบางแง่บางมุมของคนในพุทธศาสนาเช่นพระหรือเณร อย่างในหนังเรื่องอาบัติเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยก็เดือดเนื้อร้อนใจกัน นะกลายเป็นว่าศาสนาพุทธแตะต้องไม่ได้อันนี้เรียกว่าทำให้พุทธศาสนาเนี่ยฉุดให้ต่ำลงเหมือนเรา ผิวบางไม่อยากให้ใครแตะต้องเราเราก็เลย ทำพุทธศาสนาให้เป็นอย่างนั้นที่จริงเราต้อง นับถืออย่างถูกต้องคือว่าอาศัยพระรัตนตรัยดึงเราให้สูงขึ้น ให้เราเป็นคนที่มั่นคงไม่หวั่นไหวปล่อยวางไม่ยึดถือตัวตน เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยพอมีกิเลสนะ ก็เอาพระรัตนตรัยมาเป็นเครื่องสนองกิเลสอันนี้เรียกว่าฉุดให้ต่ำลง นะพระพุทธรูปเนี่ยหลายๆที่เนี่ย ถูกแปลสภาพเป็นคล้ายๆไม่ต่างจากเทวดาหรือว่าเป็นพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ อย่างเช่นพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยไม่ชอบข้าวเหนียวพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย ชอบผักชอบเจหรือว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชอบ ดอกเบญจมาศเนี่ยนะ อันนี้มันไม่มีนะในพุทธศาสนาเนี่ยแต่พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่นะที่เราเส้นกันจะเป็นแบบนั้น เจ้าพ่อองค์นี้ชอบเหล้าเจ้าแม่องค์นี้ชอบข้าวเหนียวเนี่ย คนไทยเรานับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่แบบนี้เราก็เลย พอนับถือพระพุทธศาสนาก็เอาพระพุทธรูปมาเป็นคล้ายๆเจ้าพ่อเจ้าแม่แทนในภาคใต้นี่มีพระพุทธรูปองค์นะชื่อว่าพระแม่อยู่หัวนะพระแม่อยู่หัวก็คือเคารพกราบไหว้เจ้าแม่นะก็พอมีพระพุทธรูปก็เลยเอาพระพุทธรูปเป็นเจ้าแม่ซะเลยนะชื่อว่าพระแม่อยู่หัว กราบเพื่ออะไรเพื่อให้ขอให้มีโชคมีลาภมีความ เจริญและรุ่งเรืองร่ำรวย อันนี้เรียกว่าฉุดพุทธศาสนาให้ต่ำลง นะเรานับถือผีเราก็เลยนับถือพุทธศาสนาหรือนับถือพระเจ้าเหมือนนะ ที่จริงต้องอาศัยพระรัตนตรัยเนี่ยฉุดให้เรา ดึงเราให้สูงขึ้นนะก็คือกิเลสเบาบางนะความทุกข์จะได้เบาบางไปด้วย นะแล้วก็เตรียมรักษา